กฎที่ทุกคนใช้มันมาตั้งแต่เกิด กฎที่ทุกคนใช้มันตลอดเวลา และกฎที่ทุกคนใช้มันจนถึงปัจจุบันนี้ กฎอะไร มันคือกฎแห่งแรงดึงดูด กฎแห่งแรงดึงดูด มันหน้าตาเป็นไง มันทำงานยังไง เรามาดูกันนะครับ โอเค เริ่มกันเลย การทำงานของกฎแห่งแรงดึงดูด จะอธิบายคร่าวๆเลยดีกว่า แต่ว่าเรื่องนี้คุณไม่จำเป็นต้องเข้าใจก็ได้ อย่างแรกเลยกฎแห่งแรงดึงดูดขึ้นอยู่กับความคิดคำพูดการกระทำของคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณคิดอะไร คุณกำลังนึกถึงมัน และคุณกำลังดึงดูดมันอยู่ ถามว่าทำไมผมถึงแบบบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจหรือพูดถึงไอ้กฎนี้ก็ได้ ว่าทำไมมันถึงทำงานได้มันทำงานยังไง คุณเข้าใจว่าไฟฟ้ามันทำงานได้หรือเปล่า คุณเข้าใจยังไงว่าไฟฟ้ามันทำงานยังไง คุณเข้าใจไหมว่าตัวแปลงไฟฟ้าหรืออะไรนี้ หรือไม่เครื่องบินคุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเครื่องบินมันยกหัวขึ้น หรือว่ามันต้องใช้อาการแอโรไดนามิกอะไร คุณไม่จำเป็นต้องเข้าใจแต่คุณก็ยังใช้มันอยู่ดี นั่นแหละ คุณไม่จำเป็นต้องเข้าใจกฎแห่งแรงดึงดูดก็ได้นะครับ โอเค มา ในเมื่อคุณเข้าใจขั้นเบื้องต้น หรือคุณไม่เข้าใจมันก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่จำเป็น เรามาดูวิธีใช้กฎแห่งแรงดึงดูดกันดีกว่า นี่คือสิ่งที่คุณต้องเข้าใจเท่านั้น ย้ำว่าสิ่งที่คุณต้องเข้าใจเท่านั้น โอเค เรามาเริ่มกันเลย กฎแห่งแรงดึงดูด วิธีใช้มี3ข้อนะครับ ข้อแรก คุณต้องขอ การขอนั้น คุณไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ ฉันไปยืนอยู่หน้าริมระเบียง แล้วฉันขอ ฉันอยากรวย ฉันอยากได้เกรด4ฉันอยากจะแบบโอ๊ย ฉันอยากสว่างอะไรแบบนี้ เขาไม่ได้ยินหรอก ไม่มีใครได้ยินคุณหรอก กฎแห่งแรงดึงดูด ไม่มีทางได้ยินคุณหรอก สิ่งที่คุณต้องใช้ จิต ใช้สมอง คิดถึงมันบ่อยๆ คิดถึงสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณอยากได้อะสมมติผมคิดถึงเกรด4สิ่งที่ผมคิด ผมคือนักเรียนที่เรียนเก่ง ผมสามารถได้เกรด4ได้อย่างง่าย อะไรประมาณนั้น อย่างที่2รอคำตอบ การรอคำตอบอันนี้มันแล้วแต่คนด้วย อย่างเช่นผมสมมุติผมอยากได้เกรด4แต่จริงๆผมไม่ได้เกรด4หรอกผมเรียนไม่เก่งด้วยซ้ำแหละ อย่างเช่นผมสมมุติว่าผมอยากได้เกรด4สิ่งที่ผมรอคำตอบของผม มันก็จะประมาณแบบ เอ้ย จู่ๆเราได้งานมีงานเพิ่มคะแนนมา เรามีแบบ งานชิ้นนี้มันมีคะแนนเยอะ แล้วเรารู้สึกว่าเราถนัดอะไรประมาณนี้เป็นต้น หรือว่าถ้าเกิดคุณแบบ คุณอยากได้เงิน คุณจะเริ่มมีโอกาสมา แต่คุณต้องคิดถึงมันประจำนะจ๊ะ อันนี้คือการย้ำ คุณต้องคิดถึงมันประจำ 3 รับมัน ยินดีด้วย คุณสำเร็จขั้นตอนทั้ง3ขั้นตอนนี้แล้ว คุณได้เป้าหมายที่ท่านเลือกแล้ว3ขั้นตอนนี้ได้เสร็จสิ้นไปแล้วว่าคุณได้สิ่งนั้นคุณมาครองแล้ว แต่มีอยู่ปัญหาหนึ่งที่หลายๆคนไม่รู้และหลายๆคนเป็น ซึ่งผมก็เคยเป็น กฎแห่งแรงดึงดูดผมก็ได้บอกไว้แล้วว่ามันขึ้นอยู่กับความคิดของคุณ ความคิดคำพูดการกระทำของคุณ คนส่วนใหญ่นะครับ คิดในสิ่งที่เราไม่ต้องการ โอ๊ย ฉันไม่อยากได้ใบสั่ง โอ๊ย อีกแล้วเหรอ อีคนนี้มาแกล้งฉันอีกแล้วเหรอ หรือว่าโอ๊ย ตกงานอีกแล้ว ฉันไม่อยากตกงาน ฉันไม่อยากมีหนี้ ฉันไม่อยากจะแบบ ฉันไม่อยากนู่น ฉันไม่อยากนี่ จักรวาลไม่มีทางเข้าใจคุณหรอกว่าคุณอยากหรือคุณไม่อยาก เขาเข้าใจคุณแค่อย่างเดียวว่า คุณคิดถึงมัน คุณส่งความถี่ให้มัน คุณคิดถึงมันบ่อยแค่ไหน เนื่องด้วยว่าเวลาคุณคิดถึงมัน คลื่นความคิดของเรามีความถี่ ทุกอย่างมีความถี่ ก็คือความคิดของเรามีความถี่ นั่นเอง นักวิทยาศาสตร์ผมเคยไปดู ใน การวิจัยหนึ่งมีครูของผมมาเล่าว่า สมองของเราสามารถสร้างคลื่นไฟฟ้า สามารถทำให้หลอดไฟสว่างได้ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเรารู้วิธีใช้มันหรือเปล่า นั่นแหละเป็นหนึ่งในพิสูจที่ว่าคลื่นสมองเรามีความถี่จริงๆ โอเค ในเมื่อ คุณรู้วิธีขอมันแล้ว คุณต้องรู้กฎนี้ด้วย ไม่ใช่กฎสิ คุณต้องรู้หลักการนี้ด้วย หลักการความคิดสร้างสรรค์ หลักการความคิดสร้างสรรค์คืออะไร อ้าว มันยังมีอีกแล้วเหรอ หลักการความคิดสร้างสรรค์ คือสิ่งที่จะสามารถทำให้คุณ แบบยังไงล่ะ คุณสามารถใช้กฎแห่งแรงดึงดูด คุณสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ คุณสามารถ คิดให้ดีขึ้นได้ คุณจะไม่ดมดิ่งอยู่กับความทุกข์ หลักการความคิดสร้างสรรค์มีอยู่3ข้อ ข้อแรก เก็บความคิด เก็บพลังงานดีๆที่คุณมีหรือต้องการมันเอาไว้ โอเค ยกตัวอย่างอื่นดีกว่า สมมุติ ผม อยากสอบเข้ามหาลัยหนึ่ง ผมอยากสอบเข้ามหาลัยนี้มาก มหาลัยนี้สอบยากมาก ผมคิด ผมเป็นนักเรียนมหาลัยนั้น ผม มหาลัยนั้น ผมต้องทำมันได้ คุณคิดแบบนั้นเอาไว้ เพราะว่าในชีวิตจริง มันไม่มีทางที่แบบมันจะไม่มีอุปสรรคหรอก คุณจะเจอสิ่งเร้าภายนอก ไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบ โอ๊ย อย่างแกเนี้ยนะจะสอบได้ โอ้โห คุณน่ะ พยายามแค่นี้จะได้เหรอ หรือว่าถ้าเกิดสิ่งเร้าภายใน จู่ๆ เดินไปเดินมา ทำข้อสอบปุ๊บ ทำผิด ใจเริ่มต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้ว เราทำผิด สอบได้ปะวะ หรือไม่ก็แบบ เดินวิ่ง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 เร็ว ทีนี้เสร็จ ปากกาแท่งละ100ที่เราซื้อมา ปากกาแพงๆ ตก เอ้า ตกพังเสียดายเงินน่ะทำไงดีอะ อะไรแบบนี้ นั่นจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดิ่งไม่ว่าจะเหตุใดก็ตามคุณได้ดิ่งแน่ๆแหละถ้าเกิดคุณไม่เก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้ จำเอาไว้ เป้าหมายของคุณสำคัญที่สุดและจะไม่มีอะไรทำลายเป้าหมายของคุณได้ กฎข้อที่2จง อย่าให้ปัจจุบันของคุณ ตั้งบรรทัดฐานหรือตั้งเขาเรียกว่าอะไรอะ ตั้งบรรทัดฐานหรือว่าตั้งข้อจำกัดของคุณเอาไว้อ้อ ผมเป็นแค่เด็กวัดผมเป็นลูกบ้านนอกคอกนา อย่า คุณอย่าตั้งบรรทัดฐานคุณสมมุติคุณมีตังค์100 บาทมันก็ใช่ว่าแบบคุณจะสามารถ คุณมีได้แค่100 บาทมันก็ไม่ใช่แบบว่าคุณจะแบบ มีแค่100 บาทแล้วคุณทำได้แค่นี้หรือไม่ก็แบบคุณเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วคุณจะทำได้แค่นี้มันไม่เกี่ยวมันขึ้นอยู่กับจิตใจเราล้วนๆเลย อย่างเช่นมา ตัวผมไม่ได้เก่งอะไรเลยไม่มีความเก่งเลยอันนี้ยกตัวอย่างตัวผมเลยผมอยากสอบเข้าโรงเรียนมามัธยมดังโรงเรียนหนึ่งขอไม่พูดแล้วกันไม่พูดก็รู้แหละ ผมไม่เก่งเลยผมเป็นเด็กที่แบบเล่นดนตรีเล่นอย่างเดียวเลยแต่ว่าวิชาการผมไม่เก่ง แต่ครั้งนั้นผมอยากเข้าโรงเรียนดังโรงเรียนนั้นมากมันแบบเอ้ยเราอยากเข้าเราอยากสำเร็จเราอยากจะแบบให้ทุกคนรู้ว่าเราทำได้เว้ยแล้วทีนี้เสร็จเราก็แบบตั้งจิต เอาไว้โอเคเราอยากเข้าเราต้องทำไงก่อน ผมเริ่มติวเป็นครั้งแรกที่แบบผมติวแล้วผมไม่รู้สึกเบื่อแบบโอ้คณิตเราทำได้แล้วมันเจ๋งอะอะไรแบบนี้ คุณ ก็สามารถพัฒนาตัวเองได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันไม่จำเป็นหรอกว่าคุณจะแบบคุณจนแล้วคุณไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้ คุณเรียนไม่เก่งแล้วใช่ว่าคุณจะไม่สามารถเรียนเก่งได้มันไม่จำเป็นมันไม่เป็นแบบนั้นนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่ง ในหลายๆครั้งคุณจะชอบคิดว่าแบบ ทำไมเราถึงมีแค่นี้ทำไมเราถึงทำได้แค่นี้หรือว่า แบบ โอ้ยมีแต่ของเก่าๆบ้านเรามันไม่ได้ใหญ่มากบ้านเราไม่ได้หรูมากแทนที่คุณจะคิดว่าทำไมมีแต่ของเก่าๆแบบนั้นให้คุณคิดแบบนี้ดีกว่า ขอบคุณที่ฉันยังมีบ้านอยู่ ขอบคุณที่ฉันยังมีสิ่งนี้ได้ใช้อยู่ขอบคุณที่ฉันยังมีชีวิตที่ดีแบบนี้อยู่ อะไรประมาณนี้เป็นต้น อีกอย่าง เราจะพูดถึงข้อที่3รู้สึกเหมือนว่าคุณมีมันแล้ว ถามว่าทำไมถึงรู้สึกเหมือนว่าคุณมีมันแล้วมันอุ๊ยมันบ้ามากเลยที่แบบฉันอยากได้สิ่งนี้แต่เรารู้สึกเราอยากมีมันแล้วมันเรามีมันแล้วแล้วเราก็แบบสมมติฉันอยากได้ iPhone ทำมันถ่ายเรามาทำมันถ่าย มันอาจจะดูว่าแต่อันนี้ผมอยากให้ลองคุณให้คุณลองคิดตามผมอันนี้ จะเข้าใจไหมแต่ว่ามันเป็นแบบนี้เดี๋ยวให้ดู คุณคิดถึงมันปัจจุบันคุณเห็นไหมสมมติว่าผมหิวข้าว ผมคิดถึงว่า ผมได้กินข้าวจานนั้นผมได้กินผมเห็นมันข้าวหน้าตาเป็นไงอะไรแบบนี้ มันก็จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ใช่ไหมล่ะเพราะเราคิดว่าปัจจุบันนี้เรากำลังกินข้าวจินตนาการอยู่ใช่ไหมเรากำลังกินข้าวแล้วแบบปัจจุบันเรากินอยู่อะเรากินแบบจินตนาการเดี๋ยวลงไปซื้อดีกว่าอะไรแบบนี้อะไรวันนี้เนาะแต่ ผมย้ำว่าให้คุณคิดเหมือนว่ามันมีมันแล้วแต่ถ้าเกิดคุณลองคิดว่าคุณอยากได้คุณอยากให้มันเป็นอนาคตคำว่าอยาก เป็นคำที่ใช้เรียกสำหรับว่าคุณอยากได้อะไรที่มันอยู่ในอนาคตไม่ใช่ปัจจุบันเพราะมันคือสิ่งที่คุณต้องการ นั่นแหละเวลาคุณบอกคุณอยากได้ของชิ้นนั้นคุณอยากกินข้าวคุณอยากอะไร มันจะค่อยๆถัดไปนะมันจะอยู่ในอนาคตตลอดไปเลย คุณอยากมีบ้านคุณอยากมีรถมันก็ได้แค่อยากแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกมีมันแล้ว คุณจะหลายๆครั้งคุณจะไม่รู้สึกตัวเลยนะว่าคุณปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวคุณใหม่หมดเลยอย่างเช่นตัวคุณอะ ได้เริ่มทำบางสิ่งบางอย่างเริ่มพัฒนาตัวเองเริ่มทำอะไรแล้วมันแบบมันก้าวกระโดดเลยเว้ยมันเร็วมากอะไรมันเร็วแบบนี้เลย มา เราพูดถึงแบบนี้แล้วว่าอย่าให้ปัจจัยภายนอกอ่ะมันสามารถทำอะไรตัวคุณได้ ทีนี้เสร็จในเมื่อคุณรู้แล้วว่าปัจจัยภายนอกรู้แล้วว่าปัจจัยภายนอกมันสามารถทำร้ายตัวคุณได้แล้ว เรามาดูกันว่าปัจจัยภายนอกคุณควรทำยังไง อย่างเช่น คุณอยากจะแบบ เรียนเก่ง คุณปัจจัยภายนอกที่คุณอยากต้องอยู่คือสถานที่เงียบๆที่คุณสามารถมีสติการตั้งใจเรียนได้ คุณอยากรวย ปัจจัยภายนอกที่คุณต้องอยู่คือ สถานที่ที่มีแต่คนรวยหรือว่าคุณต้องคบเพื่อน ที่รวยหรือว่ามีแนวคิดก็เหมือนกับคำสอนที่พูดไว้ว่า คบพลาญพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล รวมถึงอีกอย่างเหมือนกัน บ้านคุณต้องสะอาด คุณต้องไม่รก นี่คือพื้นฐานของความสำเร็จ คุณต้องมีระเบียบวินัยคุณต้องจริงกับตัวเองคุณต้องรักตัวเองถ้าเกิดคุณไม่รักตัวเอง คุณจะสำเร็จอะไรเพราะสิ่งที่คุณทำมันยังไม่จริงกับตัวเองเลย โอเค เรามาดูเรื่องของ case study ดีกว่าเราจะยกตัวอย่างของผมเลยดีกว่า แน่นอน ว่ากฎแห่งแรงดึงดูดเป็นดาบสองคมด้วยเช่นกันถ้าเกิดคุณคิดดีมันดีถ้าเกิดคุณคิดไม่ดีมันดีไม่ดีเลยอย่างเช่นของผมครั้งหนึ่งผมอยากได้เงิน 10,000 เว้ยผมอยากได้ผมบอกแม่ครับผมอยากได้เงิน 10,000 ผมอยากหาเงิน 10,000 มา ผมคงทำไง ผมก็คิดไปวันนั้นหลังจากนั้นผมเครียดเพราะเหมือนผมถูกขโมยตังค์จากใครบางคนอ่ะวันนั้นผมแบบระเบิดเลยเว้ย ผมระเบิดพอระเบิดเสร็จ วันต่อมา จิตใจผมมีความเครียดผมรีบผมวิ่งสะดุดล้มกระดูกแตกค่ารักษาเท่าไหร่ 10,100 บาท มันคือสิ่งที่เราดึงดูดหมดเลยเว้ยนะครับก็สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนคิดตอนนี้คือ อยากให้ทุกคนคิดแบบว่า ในปัจจุบันคุณคิดอะไรอยู่ คุณทำอะไรอยู่ คุณทำในสิ่งที่สอดคล้องเป้าหมายคุณหรือไม่ หรือคุณได้แค่ขอมัน ก็อยากให้คุณกลับไปคิดและใช้ความรู้ที่ผมมีให้ในการปรับเปลี่ยนชีวิตคุณนะครับ ก็ ขอบคุณ เนื้อหาจากหนังสือ The Secret ที่ประพันธ์โดย นายรอนดา บราเน่นะครับ ก็ขอบคุณครับ